ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับเก้อีกครั้งนะคะ หลังจากที่มีการ Unbox MacBook ไปเมื่อไม่นานมานี้ วันนี้เราจะมาแพ็คน้องเครื่องนี้ส่งคืนทาง Apple Store กันค่ะ มาแพ็คไปเหลาไปด้วยกันดีกว่านะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องส่งน้องคืนด้วย คือจะบอกว่าน้องเนี่ยมีปัญหาก็คือว่าหน้าจอน้องเหมือนมีคลื่นสัญญาณแทรกเข้ามาเกือบตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าใครนึกภาพไม่ออก เก้มีภาพประกอบมาให้ดูนะคะ มาค่ะ ขอภาพประกอบขึ้นค่ะ ซึ่งเก้ลองแก้ไขเบื้องต้นแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่หาย เลยตัดสินใจคืนน้องไปดีกว่า ก่อนที่มันจะเกิน 14 วัน warranty นะคะ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาตรงเนี้ยแล้วยังไม่รู้ว่าจะคืนยังไง คือการนำเครื่องไปคืนที่ร้านเนี่ยต้องทำการจองล่วงหน้าก่อนหิ้วน้องเข้าไปนะคะ ซึ่งการจองเนี่ยสามารถจองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง Apple ได้เลยค่ะ
2,000 years later.
เราก็ยังแพ็คน้องไม่เสร็จนะคะ รู้สึกว่าการเก็บเอาของคืนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายเหมือนกันเนาะ คือเก้แบบเอาน้องออกมาได้ แต่ว่าใส่ซองออกมาไม่ได้ คือพยายามจะทำให้มันเหมือนเดิมมากที่สุด แต่ว่าก็ไม่สามารถ ใครเป็นเหมือนกันบ้างเอ่ยเหลือสายแบตอันนี้ที่เราไม่สามารถยัดเข้าไปในกล่องได้จริงๆ เราก็เลยใส่เป็นแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวให้พี่ที่ร้านเขาเป็นคนเก็บละกัน น่าจะดีกว่า ประหยัดเวลาของเรามากที่สุด เศร้าใจ ถึงเวลาพาน้องไป ก็ก่อนไปก็ตรวจเช็คใบเสร็จของทุกอย่างครบ พร้อมส่งมอบคืนให้กับทางร้านนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ไปกันเลย น้องมาถึงแล้วนะคะ ที่สาขา Central World ซึ่งเก้เอาเครื่องมาคืนที่นี่ เพราะว่าเก้ ซื้อน้องมาจากสาขานี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวรอพนักงานมาเช็คเครื่องดูเครื่องแล้วก็ restore เครื่องเซตเป็นค่าดั้งเดิม เหมือนตอนน้องเพิ่งออกจากกล่องมาใหม่ๆนะคะ ว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยไม่แตกสลายไม่ปุบสลายไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะทำการ refund หรือขอเคลมเป็นเครื่องใหม่นะคะ นี่ก็เช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ น้อง ต้องลงกล่อง แล้วก็จะส่งกลับ ไปที่สิงคโปร์นะคะ เพื่อที่จะทำการรีไซเคิลต่อไป อันนี้เราลองถามพนักงานมาเนอะว่า process มันเป็นแบบนี้ ซึ่งก็เสียดายอะ ถึงเวลาที่เราต้อง say goodbye กับน้องแล้วนะคะ bye วันนี้เก้มาอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ มา Apple Store เพื่อที่จะมาเอาเครื่องใหม่นะคะ มาสอยเครื่องใหม่เอง แม็กไปคืนน้องที่ Central World แต่ว่ามาเอาเครื่องใหม่ที่ไอคอนสยาม แล้วก็การ refund แล้วก็การเคลมเดี๋ยวเก้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอเอาเครื่องไปคืนก่อน
ทำเนี่ยหรือเดินเล่นก่อน
เดินเล่นก่อนค่ะ หาของกิน
หาของกิน
หิวข้าว
ใช่ขอให้ทานข้าวให้อร่อยแล้วนะครับ
จะเรียกว่าข้าวเรียกว่าชานม
ชานมโอ้
ก็ชานมแทนข้าว
แบบอันนั้นคือมื้อหลักเหรอครับถูกแล้ว
มื้อหลักมื้อหลักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
เย้ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ในที่สุด พักหายใจแป๊บ ในที่สุด เราก็ได้น้องกลับมา แล้ว ของแก้ซื้อเป็นรุ่นเดิมนะคะ ที่ทำ รุ่นเดียว <laughs> ลิ้นพัน ลิ้นต้องเป็นลิ้น รุ่นเดิมที่ซื้อมาตอนปลายเดือนตุลาคือเป็น MacBook Pro ปี 2020 เหมือนเดิม เพราะว่ารุ่นใหม่ก็คืองบไม่ถึงแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นเนอะก็ใช้ซื้อมารุ่นเดิมนี่ แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่า 14 วันต่อจากนี้จะรอดหรือไม่รอด หวังว่ามันจะรอดนะคะ ไม่อยากถือไป refund แล้วก็หิ้วกลับมาอีก คือมันก็หนักอะคือทั้งกล่องอะคือมันก็หนัก <laughs> หิ้วไปหิ้วมาคือเหนื่อย นะคะ กับอากาศร้อนๆแบบนี้ ก็เลยว่า เดี๋ยวเรามา set up แล้วก็มาดูกันว่า 14 วันต่อจากนี้น้องจะรอดไหม เรามาเช็คกล่องเช็คสเปคเครื่องก่อนทำการเปิดกล่องกันดีกว่านะคะ ก่อนที่จะทำการ set up ว่าเครื่องที่เราได้มานั้นถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะคะ ไปกันเลย
เราจะตื่นเต้นอีกไหมนะ โอ้โอความตื่นเต้นก็มานะครับ อย่างนี้นี่เอง อะแดปเตอร์โอเค ความตื่นเต้นก็มานะครับ ลงข้างล่างดีกว่า สำรวจ นะครับว่ามีอะไร สีเว้ย โอ้โอ เร็วมาก เมื่อคุณซื้อรุ่นนี้ไปจะไม่รู้จักคำว่า รออีกต่อไปนะคะคุณผู้ชม นี่เราไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะ เราไม่ได้ค่าหัวด้วยอะไรด้วยเขาไม่จ้างอันนี้เงินตัวเองล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชม มาเก็บทุกอย่างของน้องก่อน
มาแล้วเปิดเครื่องมาแล้วนะคะ มาเริ่ม set up กันดีกว่าค่ะ ซึ่งเก๊ขออนุญาต set up ไปเหลาไปนะคะ มีเรื่องมาแชร์อีกแล้ว ซึ่งตอนต้นคลิปเนี่ยเก๊มีการนำเครื่องเก่าไปเคลมไป refund นะคะ ซึ่งการขอ refund หรือขอเคลมเอาเครื่องใหม่มาเลยนะคะ มันจะมีเงื่อนไขอยู่หน่อยๆหน่อยเดียวจริงๆ คือว่าการทำการ refund เนี่ย จะต้องรอเงินเข้าบัตรตามรอบของแต่ละแบงค์ที่พวกคุณถืออยู่นะคะ และค่อยทำการซื้อเครื่องใหม่ ซึ่งการซื้อเครื่องใหม่ตรงนี้จะเป็นการจ่ายเงินใหม่ คือ ก็ต้อง ชำระเงินอีกก้อนหนึ่งไปนั่นเอง นะคะ ถ้าใครไม่ติดตรงนี้ก็สามารถเลือกวิธีนี้ได้ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ gift card ค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่สะดวกที่จะชำระเงินใหม่เนี่ย แต่ว่าต้องการขอเคลมเอาเป็นเครื่องใหม่เข้ามาแทนเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่า gift card เนี่ยจะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าสินค้าที่คุณนำเอาไปเคลมเนี่ย จะต้องเป็นยอดชำระที่เป็น เต็มจำนวนเท่านั้น ซึ่งมันจะไม่สามารถใช้กับยอดที่มีการ installment กับทางแบงก์ได้นะคะ ซึ่ง ในการคืนในการเคลมตรงนี้ถ้ามีการเปลี่ยนเครื่องที่ มี ราคาที่ต่ำกว่าเครื่องที่เราเอาไป คืนเนี่ย เงินที่ เราจะเงินส่วนต่างตรงนี้ค่ะ มันจะ เข้าไปอยู่ในโลกของ gift card ตลอดไป forever and ever นะคะ ซึ่ง เงื่อนไขหรือการใช้ gift card ตรงนี้มันก็จะ คล้ายๆบัตร Starbucks ที่เรามีการเติมเงินแล้วก็ ใช้ เงินในนั้นเนี่ยในการซื้อสินค้าแทนหรือว่าถ้าเงินในนั้นไม่พอเนี่ยก็สามารถจ่ายเงินเพิ่มได้ก็จะประมาณนี้นะคะ นอกจากเรื่อง refund claim แล้วเนี่ยเก้ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องมาแชร์ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนที่ทำงานในสถานศึกษาหรือมหาลัย ที่เป็นพนักงานนะคะ หรือครูบางคนเนี่ย ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองสามารถใช้สิทธิ์ซื้อผลิตภัณฑ์ Apple เพื่อทางการศึกษาได้ณวันนี้เก้ลองใช้สิทธิ์นั้นแล้ว เพราะว่า เก้เป็นพนักงานทำงานในสถานศึกษาภายใต้กระทรวงศึกษาธิการนะคะ สามารถใช้สิทธิ์เหมือนนักเรียนนักศึกษาได้เลยค่ะ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้มันจะอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของทาง Apple เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าพนักงาน staff ทุกเลเวล และก็ยังมีผู้ปกครองด้วย เงื่อนไขอื่นๆตรงนี้สามารถไปอ่านได้ บนเว็บไซต์ของทาง Apple เลยนะคะ ซึ่งประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย เก้ลองไปใช้แล้วจริงๆ เอาหน้าบัตรถือบัตรตัวเองเนี่ยแหละไป หน้าบัตรพนักงานของเก้เนี่ย ระบุว่าเป็น staff ในตำแหน่งนี้นี้นี่ ซึ่งมันสามารถใช้ได้ จริงๆ เราไม่ได้โกหก เราใช้แล้วโดยการ ใช้กับเครื่อง MacBook ที่กำลัง set up ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ย เก้ใช้สิทธิ์ตรงนี้มา ซึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราดีใจมากอะคือเราทำงานในโรงเรียนอะ และเราสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ด้วย ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ครูอย่างเดียว หรือนักเรียนอย่างเดียว เรา ดีใจเวอร์เหมือนเราเป็นคนพิเศษขึ้นมาเลยอะ เราเวอร์ไปป่ะทุกคน คิดว่าก็ไม่ละมั้ง I am not ไปเราไป set up กันต่อ เอาละ that's it for today นะคะ ติดตั้ง set up พื้นฐานอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือ customize อะไร เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็มาลุ้นดูว่าน้องเครื่องนี้นั้น จะผ่านพ้นระยะปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าพ้นก็พ้นเลย อย่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราจะได้ย้ายด้อม อย่างสมบูรณ์สักที แล้วก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมกันจนจบ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บาย